สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับผมวันนี้มาส่งงานกับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับผมไฟเดิมนะครับลูกค้าใส่เป็นหลอด แอล อี ดี มานะครับแต่ไม่จบไม่สว่างนะครับผมวันนี้ลูกค้าเลยตัดสินใจปรับเปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับ คันนี้ลูกค้าได้ปรับเปลี่ยนเป็น projector BI-VOX แปดจุดหนึ่ง Blue Lens นะครับตัวนี้มาพร้อม ballast Fast สิบนะครับ ballast ห้าสิบห้า วัตต์เต็มนะครับผมพร้อมด้วยแหวน แอล อี ดี บี เอ็ม Style นะครับเนี่ยเปลี่ยนหน้าเลนส์ใหม่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูแสงกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่ว่าแหวนจะขึ้นนะครับผมอย่างนี้เลย ไฟต่ำครับ ไฟสูงครับ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนไฟสูงเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับผม แต่เช่นเดิมครับลูกแก้วทางร้านเราเป็นไฟ xenon นะครับลูกแก้วมีสูงต่ำในตัวนะครับจะมาดูแสงหน้าตัวรถกันครับผม ข่าวนี้กลางวันนะครับไฟสูงครับ โอ้เดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับผม ฟิล์มลูกค้าค่อนข้างมืดนะครับฟิล์มหน้าหกสิบนะครับผม ไฟสูงครับ โอ้สบายครับ ความสว่างในตัวรถนอกตัวรถไม่ต่างกันเลยนะครับผม สนใจงานติดตั้งดีๆอย่างนี้นะครับราคาไม่แพงนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ขอบคุณครับ